ป่ามันป่านี่ปลูกรุ่นหมู่เด้ครับ เดี๋ยวมันเป็นแปลงน้อยก็หมู่ แก้ขัดครับแก้ขัด พุ่นแล้ว ก็คือมันก็ต้องจังซี่แหละครับ ทำกันสองคนก็พอเพราะว่าค่าราคามันไม่ดี อ้ายนั่งบนอานมอไซค์ บิดจนมิดเข็มไหม ชาติหน้าก็ไปไม่ทันเขา ก็จั่งซี้แหละครับ เกษตรกร อยากเป็นเมียหลานต้องอดทนอยู่พู้นล่ะครับ ฮอดมันพู้นล่ะ แปลงน้อยน้อยจั่งซี้ก็เอาไว้ซ่อมแซมครับ มองในแง่ดีเด้อครับ คันมองในแง่ร้ายก็ปกติบ่ได้ยากปานนี้ไว้ก่อนมันน้อยปานนี้นะครับ คิดเอา ถิ้มอ้ายไว้กลางทาง ปานเกิบฮ้างๆหมดค่า ทั้งที่เหยียบย่ำมันมานานหลายปี วาสนาต้อยต่ำ บุญอ้ายได้พอส่ำนี้ ดูแลเกิบใหม่อีกที
บ่ที่หัวใส่ยามล่ะ เอาบ่แม่น มันบ่ได้ใส่ปุ๋ย
หั่นละ
มันกำพร้า
อืม
นี่แล้วนี่ปลูกอ้อยนี่ล่ะปลูกมันนี่ล่ะปวดนุกปวดยาไว้ตั้งไป2 อาทิตย์
คิดยากเด้อครับ